ถ้ามีเหตุมีผล ก็จะพัฒนาเหตุผลนั้น ขึ้นไปเรื่อยๆ จนไปถึงที่สุดของเหตุ ไปถึงที่สุดของผล นั่นแหละ แต่ถ้าไม่มีเหตุ เราจะพัฒนาไปสู่ ผลได้อย่างไร เราจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปยังไง มันก็ย่ำอยู่กับที่ หรือว่าต่ำลงเรื่อยๆ เพราะไม่มีเหตุ พุทธศาสนาท่านสอนหลักเหตุผล มีเหตุที่ดี ทำเหตุที่ดีผลออกมาก็จะได้ดี ทำเหตุที่จะให้เกิดศีล ผลที่ได้รับก็คือมีศีล ทำเหตุของสัมมาสมาธิของสมาธิ ผลได้รับก็คือความตั้งมั่นของจิต ความสงบตั้งมั่นของจิต ทำเหตุของปัญญา ความรู้ความเข้าใจ ความรู้แจ้งเห็นจริง ก็จะมีขึ้น เกิดขึ้นในจิตในใจ นั่นแหละ การ พัฒนา หลักของเหตุ หลักของผลจึงเป็นหลักสำคัญ จึงเป็นสิ่งสำคัญ ในทางพุทธศาสนา ท่านสอนตรงนี้ พัฒนาเข้าไป เหตุผล เหตุผล เหตุผลไปเรื่อยๆ จนไปถึงที่สุดของเหตุของผลนะ นี่เรียกว่า พุทธศาสนา สอนให้รู้ตื่นเบิกบานขึ้นมาได้ ต้องมีเหตุผลถึงจะมี แต่ส่วนมากเราไม่ค่อยได้สนใจ เราสนใจในสิ่งที่ว่า ได้ฟรี ก็คือว่าไปขอเอา ไปขอพร การขอพรคืออะไร ขอพรก็ขอในสิ่งที่ประเสริฐ พรแปลว่าสิ่งที่ประเสริฐ ขอแล้วเราต้องปฏิบัติด้วย ถึงจะสมกับการขอพร